มาสซุงเงาพิดอเป็นเทน,น,นไรทดักกันดังขว้างรายการเสียงไปลอยใจามือยใหญ่ปอกกันสองเมื่อได้เฮ้าคามาอบกันแซงกับรีลองจุ้มยิบกองโคเขียววันให้เฮ็ดอีสังเหนือคนเมืองใดเมื่อได้จุวม,มันให้อ่านมาตรงหนึ่งตั้งเอิ่งเกี้ยวกูจีวิงลอกจบปีหน้าดังไร ล่ห้องเอาควนาคาันไตหฮาขาสิมกาโฮมป้าหมู่วันเจจุงกูเจ้คจาคือเจออันอยู่จ้องกันปางกุมเนิอนนมีอยู่สี่วันโคเขียวกว่านีแล้วก็ห้องบนเมืองเฮ็ดปางกุมอันห้องกว่าเน,นิหนึ่งวันสี่สูงสอง วันดองเทกสาวันสปีกุง้งสีวันดองสวยกุง้งอะไรอยู่ในเก,กีปูเวงล็อกจอกกวนเด้รเปนดีเขาลาดว่าจุมวันให้กว่าอยู่ดีแล้วก็เกาใตดีนะั่นกวาอยู่ดีแล้วก็ห้องบนมึงปางกุง้งลองตังอะไรเขา แอบตีเป็นการเก็บซึกเก็บขอนย้อนเงินเหนือวนเมืองเจอเฮาสีวันในเที่งยงเย้าอันวนเมืองไห้ยินไว่ลองตังแต่เดปางกุ้งในปีดอกทั้ไหร่กลิกวนเมืองสีวัน,นได้ได้ตึกเข่าปางกุง้งตึกถ่อมตะลาปีเขียววันให มาฮอปะตะลาอันไหนเด็ตะล,ล,ลาหลังฮะตะลาเหลียงฮะตะลาขิยวฮะคนเมืองยามเดี๋ยวก็ตึงนเลยยินกันกุยวกะอับใจตะลาหุ่นเจ้าอับใจตะลาสังข์ฮอปปนาตีปะตากุยน่ะเดี๋ยวเปลีนตะลาอันหนักอกหนักใจคนเมืองก็กเลยว่า ในนในยามล่ะปีนอทั้งหลายอ่ำห้องหรือไดจุงมยิบกองป้อมีกลองห้องเบื่นปางกลุ่มใครสังก็จีจ้จำยอ้อนโคเขียวกว่าดีแล้วอ่ำกว่าปกป้องบันนวันอ่ำกว่าปกป้องบันเนเมืงองอ่ำเหตุการณ์แต่เชื่า,จ,จ,าจริงใจเวกาป่อหลู่เอาหน้าป่อหลู่ป่อแคบหางวิดีโอได้ลาบา เหตุการณ์จอยคนเมืงองตีนั่นตีไหนอันจอยเลยอันเอาของคนเมืองกินอันย้อนเจ้อนั่นผิดพอยหนึ่งก่อนนี้ตีไหนได้เข้าตี่หันไห้เตียเี้ยงปีนอโขปันแหงเขาอันนี้ให้ปางกุมนั้นได้เนนนอนเสียนไปลลอยจากเมืองยายลาลายหูปากติมม่มว่าจุ่มวันให้ขึงการเที่ยงย่อกคนเมือง หลเฮ็ดให้หลเฮ็ดสนหลเฮ็ดหน้าหลูกว่ามาหลูหากินเล็งต้วงหน้าืานะ่อนก่อนเมืองเกิดมากอ่ำใจคาลิบันให้อ่ำใจเครื่องมือโคเขียวอ่ำใจแต่ไทยให้ไทยสนเสด้สร้างข่อนปันจุงยิบกองกันอันเอาทีวาทับสิ่งใดกุยกายเฮ็ดการบรรพูเขียนเฮ็ดการบรรพุเขียนยังปอวะกุยกายมีลองใจเฮียงไหล chưa đây ẩm cứt ẩm dứt ẩm nim ẩm sau yu nha kín đi bàn hâu lai khả mừng đón mừng sủ mừng cứng phản lý chữ này quý quả năng cho củ viên lọc trọ chữ này có xăm khắc chờ xí lê con mừng con hong con mừng bằng cúm ho ta ปีนอนังไรเออวันให้ได้อามูลิกขึงนไรไรเนี่ยเนิ่นใน,นได้มันเปลี่ยนกว่าสิ่นี่เขาได้ฮอซิงหือเนี่ยก้ามอปางกูมย่อมย่ายว่าวรนน้วเป็นดีในจีวิตไล่กาในลาสินะเตมีก็เลยก็หนึ่งคู่ดันเงาลายข่าอันเขาฮอตละปางขึ้น,นหดเนินไออ่มจะว่าใครขึ้นนะนจะว่าใครหดนะ ันจะว่าไขทองกวกาป้ออ่ำกว่าคือดีไรป้ออ่ำกว่าในหูไขปีดอัลายอ่ำไรลา้าลาตื่นตีนตนนไรกว่าเอออะไรปีดาเข้าคาสองหยุมห้าเมืองวันสี่สูงสองวันดองเทกสามวันสปีกุง้งสี่ วันตองสวยกูอันให้เขาลาลา,ามีดังมันธนุไตธนุไตโยโย่ยในวันเช่นใดๆมันรอเลกันอยู่อาจจะว่ามีมนันกุ้ยอาจจะว่ามีไตธนุกุ้ยอาจจะว่ามีไตกลางเจเจกุ้ยรอเลคนเขาอยู่จอมกันโคเขียว ซาำเดหันว่าสีวันนี่ขึนไว้คอนไว้กวนนำไหวหรืไรย้อนขอเนเออหรืไรย้อนเงินเออหรืไรย้อนซึกเออปางกูเมื่อได้ได้ไววันมาเนี่ยอยู่ยาวาดีเตียกเลี้ยงปีดออุปัญญเท่าไหร่เอออันนันอีดีรายการก็อะไรเข่าขึ้นดันตีไหนไตเสียเลยยันไต ผู้หันปานสู่เขาพอเขาขามาด้วยเมืองเปินเตียกเรื่องในพี่ดอวเขาขากวนคือเหลียวกันทะเลี่ยนกันปีกินกันเพียวง้ยกันอําลาลีหันวกวยกาในเมืองใต้เขาขาแน่นซ้ำลายหันอะ่ะซ้ำลหญ้าซ้ำลายทบอะ่ะเออใิ่ไหก๊อมันมีไว้กอบได้พี่ดาวปัวนเฮียดังายวันมือใได้จากไรบ้า ต่อไปใครนี้เอฟซีผู้บันเทิงว่าสี่หมู่วนนันไั่นตียากินกามันกาข้างหลังกาต่างเว้ยฮะผมจะว่าเปื่อนเอาอันมีกามีคันทีได้มาผีบรนเทาสี่หมูวห่วันไั่แต่กินเจ้ามกันได้แบนได้มันใจอันนี้ฮะปองใจดีนัน่นเอาไว้มันได้ดีกว่าจริงหือวันหมด้ได,ด,ด้สี่หมูวห่วันนั้นนได้เฮ็ดฮีกอยางนอย่างพวกผมสึกก่อน Bị đỏ là gì? Quay cả sự xí này luôn, bỏ bằng cũng nhau đi này, mưa này, mờ phục xăm đi cả phòng ưng rồi thèm à? Khẩu trên này gọi hàng hiên xí này, giống đang bơi tha, giống đang ngưu lửng xí này bơi áo cồn, khô khiếu xăm áo cho áo gạt xí này quăn tắc, tắc áo cam mũ muwan, muwan hi này qua loay loay, ờ này có thể biến gì năn, sang láng xấp จ้มวันไฮเมื่อละดีเข็ดตัดไตจ้ดวานไฮเมื่อลหร่ที่เข็ดจหนังจเสียงว่าจับสติจิตใจเมื่อละเดียวห่มลมต้มือกวนเมืองเขาหกหมื่นซอยหาปักลักลัก,ลกปั่นมณเจนเอเอัออันนี้ก็ใครฝากถามถึงวันไฮป้อนด่อนหนึ่งเหมือนกันว่าเตมีนาตีเสดเพียวไว้ห้าอำผูกห้า เตมีนาดีเสรีย้อนไปฮ่าอําซื้อฮ่าเตค่าจ่สยเสรเก็บเอาดุกหลานคนเมืองใดยืดได้ขึ้นไปฮ่าอํายืมมาเนยใครถามซช่นนั้นอยู่ดีแล้ก็ปันลองสุขสักใจอยู่ดีแล้ก็ปันดั้งขานใจอยู่ดีแล้ก็เฮ็ดเหิมืองห้าม เจ้าสางห้าขุนจ้างเขาห้าปนเมืองห้าเนี่ยพี่ดอกขาก็ไดี๋ยยินกันเนี่ยดังขุนนาเมืองขึงเนี่ยอะไรย้อนออกมาเรามึงขึงอี่หนึ่งเขายังรัดว่าเออจองฮามบานฮามจีในเต้อำลตาตะกาพอดีฮู้นอย้อนเบอืเอผาจ่องย้อนเปือซึกเมืองฮามอันว่านั่นห้าเอจ่องเจอจุ้มอันเป็นปิดุจิต พี่น้องปางสร้างเขาห้าอันมาเฮ็ดให้ออมึงถึงห้ามอยู่วันเมื่อไห้ซึกมึงห้ามเปลี่นชุ่มเลยอันว่านั้นตะกขาพอดีฮู้กัอ่าเจ้าจ้างตัวสังวาา่งเขาค่ละจีนวิดีโอพี่น้องขาวก่อนก็บนั้นแหละกนวะ่านี้แล้วนี่ไม่ลองปกป้องอันนี้นะพี่พีอินโฟว่าข่าวเขพร้อมโพสต์ต่างก่บจอยกับเทมซึ่งนั้นซึ่งอะไรผิดพีอ้ยนกันอันกุน้ยอันเขาย้อนกินอันเขาเปี้ยกิน อันเขาเลี้ยงกินเกากินเป้กินคนเมืองเฮานั้นมันโหปะปุ่นก็เดียวป้อเขาเหนหลีนึงปุ่นเนี่ยอะไรครับพี่น้องข้าร์ใค่ถามว่าปืนหลีปืนไห้เน้่มึงได้เฮาขาเจ้าอลไรพายดอกตาอันเตรียมหม้จะล่างเะยเตรียมปืนไว้บบบลุลันวันดังนั้นก็เลยผายหลีเชิดหลีเตรียมมาหีเนี่ยโเขียวกว่าอยู่ดีแล้วปานาไม่ใจสั้ง ไหวอยู่ดังเจ้ากูห้าอ่างโตห้าลอกจอกห้ากว่าหลอกห้ากว่าเก้าห้ากว่าเงี่ยนข้อคนเมืองเสด็จปางกลุ่มเที่ยงเยห้าเมื่อนังวันสี่สูงสองวันดอกเทคน้มวันสปีกุง้งสี่วันดอกสวยกุง้งเองเจ้ากูเว่งลอกจอกเจอนในกว่าที่แล้วก็มีลองพ่นเบลี่ยนที่นั่นห้าเอออันไหนเราใครจงตักปีน้องข่า,ขาดดวข่าหลันตัวหนึ่งว่ะ เขามีรองค้นอาธรรมะเด็กเญิงคนเมึงกว,งว่าปางกลุ่มจอมเขาเปิ้นต้านทาต้นานเขาได้ใส่ใจพอเขาห้องหลูมมาเอออันไนจุ่มบ้านให้ปีนองไตเฮาหูเจองน้นเอาไว้กอ่อไหนข่าวคือด้นานเขาเลยเช็ดอีสังกว่าอยู่ดีรายการสิติดตามโดยไลยเช็ดเขาดียกกูตีสีหมูวันไห้ติดเดยวหูอยู่กุไลองเขาปีนองตั้งหลาย สิบเสียดายเฮาขาดมติเนอรมหมายสองเสียงก็ไปลองจ่มยิบกองวันให้เจ้าหนึ่งก้หนึ่งออกมารลาดว่าเฮาขายินหลีอ่อนหูตับปองจู่สีตึกสิกโคลตดึกเอาตายปีนาตีเฮาดึกโคลาลเฮามีดังเส่อใจเฮาลาจรือลายเหลือสิบเสีไดาพปีนองขา,าดตีเลยยิน สียงมันใจกว่ามือผมหันเมืออยุ่กามต่างเพศต่างไลไอเงือไอเงือเกย่ามักใค้อูนี่ชุดมันคือเป็นมาเขาตายเขาปล่อยจุ่มลอยไตเลียงเอาขาตายมึงใครตายต่างยังไอไสเออต่อตายในเมืองคนหนึเขาตายในเมืองเขาในเขาตายตามเปื่อนน่ะเป็นตายตางเขาเมือว่ ในเมืองเฮาเนี่ยเฮาหลุดตายอะ่ะเขาหลุดตายตั้งจิง้งเรือเท่าอะ่ะเปิ้ลมาจอยขี้เขียนเฮาเนี่ยมเมื่อสมวักให้เปิ้ลอยู่ภายนาเขีเยอะเขาหลุดวันเปิ้ลยี่หรอกเขาหลุดอยู่ภายนาเปิ้ลยี่หรอกเมื่อเดงเง,เงว่าเมื่อก่อจอยเปินเน้ลใ้เมื่ออยู่ภายกั่วอยู่ไผไตั้งนายอันเป็นเจ้านาตินาตินำอยู่ไผหลังเมื่อที่เห็หุอะไรวะ มันหูมหันเมื่อยุ่มกามต่างเพศต่างไล่ไอเงือไงเงือเกเย้ามึงใครหูนี่ชุดมันคือเป็นมาเขาตายเขาปล่อยจุ่มลอยเตลียงเอาเขาตายมึงใครตายต่างยังไอไายเหรองเ๋าตายในเมืองเปิ่อนึงเขาตายในเมืองเขาในเขาตายต่างเปื่อน้าเป็นตายต่างเขาเมื่อวะในเมืองเขาเนี่ย เขหลุดตายอะหลุดตายตั้งจริงืงเรือเท่าอ่ะปนมาว้ยี่เขียนเขาในเมืม่อสำวกให้เปนอยู่ภนานาเยายี่อะเขาหลุดวันปืนยีหรอกเขาหลุดอยู่ภายน,นาปืนยี่หรอกม,มือเดืเงือว่าเมื่อกัดจอยปืนในเม,มื่ออยู่ภายก้าก่ออยู่ผนตั้งนายอันเป็นเจ้านาตีนาดินำอยู่ภายหลังเมื่มาีิเห็นไรวะ

เขาหลุดตายอ่ะหลุดตายตัง้งจรนงเนื้อเรือเท่าอ่ะเปิดบัตรแล้วยื้เขียนเข้าในมาสมัครให้เปินอ,อยู่ภายนาวยื้อ่ะเขาลนนหลุดอันเปินยื้อหรอกเขาหลุดภายนาเปินยื้อหรอกมื่อเด้งเหงื่อว่าเมื่อกลัดจอยเปินในเมื่ออยู่ภายกักว่าอยู่ภายตั้งนายอันเป็นเจ้าหน้าทีนา่นาทีนน้ำอยู่ภายหลังเมื่อที่เหตนไรว่า